ตอนที่ 2111 ชื่อตอนว่ามากกว่าหนึ่งหลิงฮั่นไม่รู้เลยว่าเขารอคำนั้นมานานเท่าไหร่ เขารีบกล่าวออกไปผู้อาวุโสตรงนั้น หวี่ไหหลงหยุดตามคำบอกของหลิงฮั่นโดยที่เบื้องหน้าของนางในตอนนี้ปรากฏเป็นหุบเขาที่ตลบอบอวลไปด้วยปราณพิฆาตคงเป็นที่นี่ไม่ผิดแน่หวี่ไหหลงพยักหน้าในตอนที่สงครามอุบัติขึ้นนางยังไม่เกิดก็จริงแต่นางก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจากผู้อาวุโสในตำหนักระวังตัวด้วยขุมอำนาจมืดที่ได้ค้นพบที่นี่มาเป็นเวลานานแล้วเพราะฉะนั้นพวกมันอาจจะติดตั้งรูปแบบอาคมระดับราชานิรันดร์เอาไว้ก็ได้นอกจากนั้นยังมีเจ้ามังกรทมิฬที่ไม่รู้ว่าเป็นราชานิรันดร์ระดับใดอยู่อีกเซียวกู่เดินนำอยู่ด้านหน้าหลิงฮั่นจักรพรรดินีหูนิ่วและธิดาโหรอยู่ตรงกลางส่วนหวี่ไหหลงเดินตามอยู่ด้านหลังสุดน่าเสียดายที่สุนัขไร้ยางอายไม่อยู่ที่นี่ไม่เช่นนั้นข้าคงจะรู้สึกมั่นใจมากกว่านี้หลิงฮั่นกล่าวด้วยน้ำเสียงเสียดายสุนัขตัวดำนั้นสามารถขโมยได้แม้กระทั่งชุดชั้นในของราชานิรันดร์หลินเมี่ยวจึงคาดเดาได้ว่าพลังของมันน่าจะอยู่ในราชานิรันดร์ขั้น8หรือไม่ก็ราชานิรันดร์ขั้น9ด้วยพลังขนาดนี้มันแทบจะสามารถไปได้ทุกที่ทั่วทั้งดินแดนแห่งเซียนทันทีที่พวกเขาเดินเข้าสู่หุบเขาปราณพิฆาตมากมายก็แปรสภาพกลายเป็นดาบและพุ่งทะลวงเข้าใส่ทุกคนจงสลายวีไฮรงผลักฝ่ามือออกไปอำนาจแห่งกฎเกณฑ์สวรรค์และโลกได้ควบแน่นกลายเป็นอักขระแสงต้านทานดาบที่พุ่งเข้ามา ปังเสียงประทะดังสนั่นพร้อมกับดาบได้แหลกสลายกลายเป็นเศษซากเพียงแต่อักขระแสงไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้ตูมตูมตูมมันยังคงพุ่งทะยานต่อไปเบื้องหน้าเพื่อทำลายปราณพิฆาตจนกระทั่งชนผนังของหุบเขาอักขระจึงสลายหายไปสมกับเป็นราชานิรันดร์ขั้นสี่แข็งแกร่งมากใบหน้าของหวีไฮหลงไม่ปรากฏร่องรอยดีใจอะไรที่นางสามารถสลายปราณพิฆาตได้อย่างง่ายดายก็เป็นเพราะว่ามันคืออำนาจแห่งเต๋าที่มีพลังอยู่ในระดับของราชานิรันดร์ระดับหนึ่งเท่านั้นแต่ก็ไม่อาจจะประมาทได้เพราะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะพบเจอกับความผิดพลาดที่ไม่คาดฝันไม่ได้การแล้วลมกันโชกกำลังจะมาอีกแล้วจู่ๆหลิงฮั่นก็อุทานออกมาหลังจากที่อยู่ในอาณาเขตแห่งนี้มาเป็นเวลา3ปีพวกเขาก็เข้าใจสภาพแวดล้อมแห่งนี้อย่างละเอียดนั่นคือในทุกๆ10วันภายในอาณาเขตแห่งนี้จะมีสายลมกันโชกที่รุนแรงเกิดขึ้นถ้าหากเป็นด้านนอกหุบเขาลมกันโชกอาจจะไม่ใช่ปัญหาเพราะหวีไหหลงกับเสี่ยวกู่สามารถช่วยกันปัดป้องได้เพียงแต่เมื่ออยู่ในหุบเขาแล้วสถานการณ์ย่อมแตกต่างออกไปภายในหุบเขาแห่งนี้มีปราณพิฆาตที่เต็มไปด้วยอำนาจทำลายล้างอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อถูกลมกรรโชกพัดเข้าใส่ ปราณพิฆาตจำนวนนับไม่ถ้วนจะประสานรวมเข้ากันจนน่ากลัวแม้แต่ราชานิรันดร์ขั้น9ก็ต้องขมวดคิ้วณเวลานี้แม้จะมองด้วยตาเปล่าก็ไม่สามารถเห็นได้ว่าลมพายุกรรโชกที่สูงหลายพันฟุตกำลังถาโถมเข้าใกล้ มีถ้ำอยู่ตรงนั้นรีบเข้าไปกันเร็วที่บนผนังของหุบเขามีหลุมปรากฏอยู่การที่มันสามารถคงสภาพได้แบบนี้ได้ก็เป็นข้อบ่งชี้ว่ามันทนต่อลมกรรโชกผ่านมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนซึ่งในครั้งนี้เองก็เช่นกันทุกคนรีบทะยานร่างเข้าไปยังถ้ำด้านในหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งสายลมกรรโชกก็ได้พัดผ่านมาถึงจุดที่พวกเขาเคยอยู่ปราณพิฆาตที่ถูกพัดมาแปรสภาพกลายเป็นอาวุธนับไม่ถ้วนโหมกระหน่ำโจมตีอย่างบ้าคลั่งรอยขีดข่วนค่อยๆปรากฏบนผนังของหุบเขาคลื่นลมกรรโชกบางส่วนเล็ดลอดเข้ามาภายในถ้ำแต่วีไฮหลงกับเสี่ยวกู่สามารถปัดป้องพวกมันเอาไว้ได้หลังจากเวลาผ่านไปราว2 ชั่วโมงสายลมกรรโชกก็หยุดนิ่งซึ่งกว่ามันจะกลับมาใหม่ก็คืออีก10 วันให้หลัง เมื่อทุกคนเดินออกมาจากถ้ำสภาพแวดล้อมของหุบเขาก็กลับมานิ่งสงบแต่ปราณพิฆาตยังคงพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับสายน้ำปราณพิฆาตตรวจพบการเคลื่อนไหวของพวกเขาพวกมันแปรสภาพกลายเป็นดาบพุ่งทะยานเข้าใส่แต่ก็ถูกวีไหหลงทำลายทิ้งอย่างง่ายดาย หุบเขาแห่งนี้มีขนาดกว้างใหญ่มากและมีร่องรอยการต่อสู้ปรากฏอยู่ทุกบริเวณทั้งที่เป็นการต่อสู้ของราชานิรันดร์แต่เหตุใดหุบเขาถึงไม่ถูกทำลายกัน หลิงฮั่นกล่าวอย่างประหลาดใจ สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าหุบเขาฉิงหยวนวีไฮหลงทบทวนความทรงจำตำนานกล่าวว่ามีตัวตนที่ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งได้หลอมแก่นพลังชีวิตของตนเองเข้ากับที่แห่งนี้เพราะฉะนั้นทั่วทั้งหุบเขาจึงถูกเสริมความแข็งแกร่งด้วยอำนาจแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่ต่อให้ราชานิรันดร์ขั้น9โจมตีสุดกำลังสิ่งที่จะถูกทำลายในหุบเขานี้ก็คงมีเพียงก้อนหินก้อนเดียวตัวตนที่ยิ่งใหญ่หรอหลิงฮั่นสงสัยเป็นอย่างมาก <laughs> วีไฮหลงก็ไม่ได้อธิบายอะไรมาก มหาปราชญ์สวรรค์หลิงฮั่นฉุดนึกขึ้นมาในใจหากไม่ใช่มหาปราชญ์สวรรค์แล้วล่ะก็จะทำให้ราชานิรันดร์ขั้น9ทำลายได้เพียงหินก้อนเดียวได้อย่างไร เดี๋ยวก่อนจู่ๆหอคอยน้อยก็ชะงักทำไมแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกถึงดูแปลกประหลาดนักอย่าบอกนะว่ามันถูกขุมอำนาจมืดทำลายไปแล้วเป็นไปไม่ได้หอคอยน้อยส่ายไปส่ายมาการทำลายแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกไม่ใช่เป้าหมายของพวกมันสิ่งที่พวกมันคิดจะทำก็คือการกัดกร่อนแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกเพื่อทำให้อำนาจของสวรรค์และโลกในทางเชื่อมระหว่างสองโลกอ่อนแอลงหากทำลายแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกทิ้งไปแผนการของพวกมันก็จะกลายเป็นไร้ความหมาย ถ้าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้น หลิงฮั่นสงสัย หรือว่าน้ำเสียงของหอคอยน้อยสั่นเครืออย่างไม่น่าเชื่อ เจ้านึกอะไรออก เจ้ารู้สินะว่าแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกมีจำนวนจำกัด และแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกบางตนสามารถรู้แจ้งจนตัวมันพัฒนาไปเป็นราชานิรันดร์ได้ จู่ๆหอคอยน้อย ก็พูดเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องออกมา หลิงฮั่นพยักหน้า ใช่ ข้ารู้เรื่องนี้ บางทีในหมู่ราชานิรันดร์ 1,000 คน อาจจะมีหนึ่งคนที่ได้ครอบครองแก่นกำเนิดสวรรค์และโลก หอคอยน้อยกล่าวต่อ หลิงฮั่นชะงักทันทีที่ได้ยิน เจ้ากำลังจะบอกว่า ในสงครามที่ราชานิรันดร์นับหมื่นสิ้นชีพ ได้มีแก่นกำเนิดสวรรค์และโลก ดับสูญไปพร้อมๆกัน และหลังจากเวลาผ่านมาหลายยุคหลายสมัยแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกเหล่านั้น ก็กำลังฟื้นตัวกลับมามีชีวิตอย่างนั้นหรือ ไม่ผิด หอคอยน้อยพยักหน้าอย่างหนักแน่น สีหน้าของหลิงฮั่นก็เปลี่ยนไป แก่นกำเนิดสวรรค์และโลกนับสิบ ถ้าหากขุมอำนาจมืดได้แก่นกำเนิดสวรรค์และโลกนับสิบไปพร้อมๆกันแล้วก็ สวรรค์และโลกจะต้องเศร้าโศกขนาดไหนกันไม่น่าแปลกใจที่ทำไมเกาะร้างถึงได้มีเพียงปรมาจารย์ระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้คอยควบคุมสถานการณ์ แต่พอเป็นสถานที่แห่งนี้กลับต้องเป็นราชานิรันดร์เป็นคนดูแล การกำเนิดสวรรค์และโลกนับสิบหรืออาจจะมากกว่านั้น จะปล่อยให้แผนการพวกมันสำเร็จไม่ได้ ตอนที่ 2112 ชื่อตอนว่าระฆังนิรันดร์ หลิงฮั่นรู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม ถ้าหากแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกเหล่านี้มีคุณสมบัติไม่ซ้ำกัน เขาก็มีโอกาสที่จะรวบรวมแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกได้ครบ9เป็นจำนวนที่ต้องการในครั้งเดียว เมื่อเป็นแบบนั้นเขาก็จะทะลวงผ่านระดับตำหนักอมตะได้ในสภาพที่ไร้เทียมทานที่สุด และเขาก็จะไม่อ่อนแอไปกว่าจี้อยู่หมิงอีกต่อไป นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญ หลิงฮั่นตื่นเต้นจนใจสั่นระรัว ไม่เพียงแต่สำหรับตัวเขาเท่านั้น แต่หูนิ่วกับจักรพรรดินีก็อาจจะได้ครอบครองแก่นกำเนิดสวรรค์และโลก1หรือ2ชนิด เช่นกัน ซึ่งนั่นจะทำให้พลังต่อสู้ของพวกนางยกระดับขึ้นไปอีก เขาแบ่งปันข้อมูลนี้ให้กับหูนิ่วและจักรพรรดินี เมื่อพวกนางรู้เรื่องนี้ หัวใจของพวกนางก็เต้นระรัวอย่างไม่อาจจะหักห้ามไหว กระดูกตัวเหม็น เดินให้เร็วกว่านี้ หูนิ่วเร่งเร้าขึ้นมาทันที เสี่ยวกู่ที่เดินนำหน้าอยู่ด้านหน้าโกรธไม่ได้ที่จะหันกลับมาเมื่อได้ยินคำพูดของคนอื่น กระดูกตัวเหม็น เดินให้เร็วกว่านี้ ชวะ แต่ยังไม่ทันที่มันจะได้พูดจบหัวของมันก็ถูกคมมีดสายลมจากปราณพิฆาตพัดเข้าใส่จนหลุดออกจากบ่าทว่าแม้หัวมันจะหลุดร่วงลงมากับพื้น ปากก็ยังพูดเลียนแบบต่อไปไม่หยุด ภาพที่เห็นแม้จะดูแปลกประหลาดและชวนให้ขนลุกเล็กน้อย แต่ดูไปดูมาก็ตลกดีเหมือนกัน เสี่ยวกูผลักฝ่ามือข้างหนึ่งออกไปสลายคมมีดสายลมก่อนจะใช้อีกมือหนึ่งหยิบหัวของตัวเองขึ้นมาต่อเข้าที่ลำคอใหม่ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูนั่นหลังจากที่พวกเขาเดินผ่านช่องว่างของหุบเขามาได้สักระยะระฆังสีฟ้าครามอันหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าพวกเขาระฆังสีฟ้าครามอันนี้มีขนาดใหญ่มากรัศมีรอบด้านของมันอยู่ที่ราวๆ2 ฟุตและวัสดุที่ใช้สร้างก็น่าจะเป็นทองแดงผิวด้านนอกของมันปกคลุมไปด้วยคราบดินคราบทรายแต่กลับปลดปล่อยกลิ่นอายแห่งบรรพกาลที่น่าเกรงขามออกมาเพียงแค่ชำเลืองมองทุกคนก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันนั้นหนักหน่วงร่างของพวกเขาเริ่มอ่อนแรงราวกับว่าถูกพลังทำให้มลายหายไป สมบัติระดับราชานิรันดร์วีไฮรงอุทานออกมาตำหนักมัจฉาวิยุพักเป็นขุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ต่อให้ในปัจจุบันอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แค่ไหนแต่ตัวนางก็ยังมีอุปกรณ์นิรันดร์อยู่ในการครอบครองอุปกรณ์นิรันดร์ของนางเป็นสมบัติที่นางหลอมขึ้นมาเองทำให้หลังจากที่กระตุ้นใช้งานอุปกรณ์นิรันดร์ของนางจะปลดปล่อยอำนาจที่เหนือกว่าตัวนางออกมาได้แต่ถ้าว่าไม่อยู่ต่อหน้าระฆังยักษ์ตรงหน้านี้วีไฮรงกลับรู้สึกว่าตราบใดที่ระฆังฟ้าครามอันนี้สั่นไหวไม่เพียงเล็กน้อยคลื่นเสียงของมันก็จะสามารถฉีกกระชากร่างกายและบดขยี้กระดูกของนางได้ถึงแม้นี่จะเป็นเพียงความรู้สึกแต่วีไฮรงก็รู้สึกหวาดหวั่นอย่างมากระฆังยักษ์อันนี้มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์ระดับราชานิรันดร์ แต่ยังเป็นสมบัติที่มีอำนาจเหนือกว่าระดับราชานิรันดร์ขั้น7อีกด้วยเพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันคงไม่สามารถทำให้นางรู้สึกกดดันถึงขนาดนี้นอกจากเสี่ยวกู่แล้วทุกคนล้วนแต่เกิดความโลภอยากจะครอบครองระฆังตรงหน้า แต่ถ้าหากแม้กระทั่งวีไฮรงก็ยังไม่กล้าก้าวเท้าเข้าไปใกล้คนอื่นก็ย่อมไม่ต้องพูดถึง เพียงแค่จ้องมองอย่างเดียวพวกเขาก็รู้สึกกระอักกระอ่วนแล้วน่าเจ็บใจนักทั้งๆที่สมบัติล้ำค่าอยู่ตรงหน้าแท้ๆพวกเขาเดินวนอยู่รอบด้านเพราะต้องมองดูอุปกรณ์นิรันดร์ชิ้นนี้ให้ละเอียดแต่หลังจากเดินวนดูได้แค่2ก้าวใบหน้าของพวกเขาก็ต้องแสดงออกถึงความตกตะลึงอีกครั้งระฆังยักษ์ชิ้นนี้มีร่องรอยแตกหักจากมุมหนึ่งจะสามารถมาเห็นรอยแตกบนระฆังได้อย่างชัดเจนนี่มันรอยกำปั้นวีไฮรงกล่าวมาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนเป็นหวาดผวานี่มันน่าสะพรึงกลัวเกินไปแค่กำปั้นเปล่าๆไม่เพียงแต่สามารถตอบโต้อุปกรณ์นิรันดร์ได้แต่ยังสามารถสร้างความเสียหายจนปรากฏเป็นรูอีกด้วย แร่โลหะนิรันดร์คืออะไรมันคือแร่โลหะระดับราชานิรันดร์ที่ทนทานที่สุดในยุทธภพมันคือโลหะที่ไม่มีทางทำลายได้ด้วยมือเปล่าหากจะทำลายมันมีแต่ต้องใช้อำนาจแห่งกฎเกณฑ์หลอมละลายเท่านั้นอุปกรณ์นิรันดร์ที่สร้างจากแร่โลหะนิรันดร์ได้รับคุณสมบัตินั้นมาด้วยแต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเป็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าอุปกรณ์นิรันดร์ถูกทำลายด้วยกำปั้นจริงๆนี่มันระฆังกาลเวลาของราชานิรันดร์หยงเหิง วีไฮหลงอุทานออกมาทันทีที่นึกออกราชานิรันดร์หยงเหิงคือราชานิรันดร์ขั้น9ที่ยิ่งใหญ่ไม่รู้ว่าเขามีชีวิตอยู่มานานแค่ไหนแล้วที่ยุคสมัยใน8ยุคสมัยก่อนจู่ๆเขาก็หายตัวไปและไม่ปรากฏตัวให้เห็นอีกเลยตอนนี้เมื่ออุปกรณ์นิรันดร์ของเขามาวางอยู่ที่นี่แถมยังอยู่ในสภาพที่แตกหักอีกมันก็หมายความว่าอย่างไรนะหรือราชานิรันดร์หยงเหิงได้ตายไปแล้วตั้งแต่เมื่อ8ยุคสมัยก่อน ไม่ใช่แค่บรรพบุรุษมัจฉาวิภักของเราแต่ราชานิรันดร์หยงเหิงเองก็ร่วงหล่นลงที่นี่ด้วยเช่นกันวีไฮหลงถอนหายใจอย่างเศร้าโศกแม้แต่อุปกรณ์ราชานิรันดร์ขั้น9ก็ยังถูกทำลายด้วยหมัดถ้าเช่นนั้นพลังของคนผู้นี้ก็คง หลิงฮั่นหยุดกล่าวไปกลางคัน มหาปราชญ์สวรรค์จักรพรรดินีหัวนิ่วและธิดาโรทานออกมาพร้อมเพรียงกันมีเพียงมหาปราชญ์สวรรค์เท่านั้นที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ถึงแม้ว่ามันจะพังทลายไปแล้วแต่ก็ยังนับว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่าชิ้นหนึ่งที่คนของขุมอำนาจมืดจะไม่เก็บมันไปเพราะเจตจำนงยุทธของราชานิรันดร์ขั้น9ก็ยังคงอยู่ในระฆังเช่นนี้นี่เองถ้าหากคิดจะเก็บมันไปหากไม่มีพลังบ่มเพาะระดับราชานิรันดร์ขั้น8เป็นอย่างน้อยก็คงทำได้ยากหลิงฮั่นพยักหน้าหรือก็คือราชานิรันดร์ที่ทำหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ที่นี่มีพลังต่ำกว่าราชานิรันดร์ขั้น8อย่างนั้นสินะ จักรพรรดินีกล่าวต่อจากหลิงฮั่นแต่ถึงจะรู้แบบนั้นแล้วพวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นเลยแม้แต่น้อยเพราะถ้าหากอีกฝ่ายเป็นราชานิรันดร์ขั้น5หรือ6แต่ก็ยังสามารถกำราบวีไฮหลงได้อย่างง่ายดายอยู่ดีเพราะฉะนั้นตัวแปรสำคัญจึงอยู่ที่เสี่ยวกู่ที่ไม่มีใครรู้ว่าขีดจำกัดของเขาอยู่ในระดับใดไปต่อกันเถอะวีไฮหลงตั้งสติกลับมาตอนนี้นางกำลังเผชิญหน้าอยู่กับศัตรูที่ทรงพลังจะมีเวลาไปมัวลังเลอยู่ได้อย่างไร ฟู สายลมของหุบเขาพัดผ่านเข้ามายังรูของระฆังที่แตกหักซึ่งหลังจากนั้นสายลมที่ว่าก็ม้วนตัวเข้าหากันกลายเป็นร่างของบุรุษสวมชุดฟ้าครามผู้หนึ่งเขาเป็นบุรุษใบหน้าหล่อเหลามีกลิ่นอายที่น่าดึงดูดจนทำให้ผู้คนใจสั่นชายชุดฟ้ากวาดตามองพวกหลิงฮั่นดวงตาสองดวงของเขาราวกับเป็นดาบแห่งสวรรค์ที่อัดแน่นไปด้วยอำนาจอันทรงพลังวีไฮหลงรีบกระโดดก้าวไปด้านหน้าพึบภายในมือของนางปรากฏดาบเล่มหนึ่งเมื่อดาบถูกนำออกมาตราประทับบนดาบก็ส่องประกายและร่างของนางกับพวกหลิงฮั่นก็ล่าถอยไปด้านหลังอย่างน้อย300ฟุตในพริบตาจนติดกับผนังของหุบเขา บุรุษตรงหน้าเป็นเพียงแค่ร่างที่เกิดจากสายลมเท่านั้นแต่เนื่องจากร่างของเขาเกิดจากสายลมที่พัดผ่านระฆังยักษ์เพียงแค่การจดจ้องด้วยตาจึงทำให้เกิดพลังอำนาจที่ทรงพลังเทียบเท่ากับราชานิรันดร์ขั้น4ช่างน่าอัศจรรย์จนดูไร้สาระยิ่งนักคารวะผู้อาวุโส วีไฮหลงหมุนปลายดาบลงและใช้มือทั้งสองข้างกุมด้ามดาบเอาไว้ก่อนจะแสดงความเคารพต่อบุรุษชุดฟ้าตรงหน้าอย่างสุภาพบุรุษผู้นี้สมควรจะเป็นนายของระฆังยักษ์เป็นแน่เขาคือราชานิรันดร์หยงเหิงแต่แน่นอนว่าร่างที่ปรากฏให้เห็นนี้เป็นเพียงเจตจำนงยุทธที่เหลือทิ้งเอาไว้ในอุปกรณ์นิรันดร์เท่านั้นซึ่งร่างจริงได้ตายไปตั้งแต่ยุคสมัยก่อนแล้วบุรุษชุดฟ้าเผยสีหน้ามึนงงและสับสนคลืนถ้าว่าในจังหวะนั้นเองจู่ๆร่างของเสี่ยวกู่ก็ส่องสว่างเจิดจ้า ต้นกำเนิดของแสงคือแท่งกระดูกภายในร่างของมัน เท่ากระดูกมารบุรุษชุดฟ้าอุทานออกมา แววตาที่มึนงงของเขาจู่ๆก็กระจ่างใสขึ้นมา